อันนี้เป็นบรรยากาศพระสงฆ์ให้พรนะคะท่านผู้ชม อันนี้ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรสำเนาสาวกูลนะคะท่านเป็นประธาน ท่านผู้อำนวยการเพทายสดทรงศิลป์นะคะผู้อำนวยการพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์นะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต